อ่านถูกแล้ว หมามู่เนี่ยอ่าอาจจะหมา
โอเคมาสวนกันเอ็กซิสสวนกันเดเทสแล้วต้องเรียบร้อยวันโนติก้าฮะเก็บเอชวินออกจากเกมไปฮะโซนิกจบสิบหกฮะหมดหน้าที่ในวันนี้
แต่ ตะลุบูเหลืออ่าผมรับไม่ได้จริง นะผมขอเป็นภาษาอังกฤษดีกว่าให้ตายเถอะ
แล้วมาเอนเดอร์ฮะเดินมาเอาเข้าไฟเก็บเอสเทอร์ออกจากเกมเป็นการ
มา
headshot ฮะ
ครับ เฮ้ยแล้วเรียบร้อยพีโอครับไปน้องใส่ไอเดอร์ได้แล้วเขาไฟเดือดสูงขึ้นมาเฮ้ยแล้วสบายว่าหูยเจ็บ
เฮ้ย เลือดเหลือหนึ่งแล้วซาลอดเก็บพี่โอออกจากเกมโลกิฮะ
โอ้ มาให้ไวฮะ
ผมบอก มาให้ไวมาให้ไวซาลอดบอกเฮ้ยมันเหลือคนสุดท้ายเพื่อนบอกอย่าเพิ่งชุบเล่นไปก่อนเพื่อนเล่นไปก่อน
เฮ้ย ยิงดิ
เล่นไปก่อน headshot สตาร์ลอดหัวขมำไปโลกิเลือดร้อยนะผมบอกก่อน
น็อกไปหนึ่ง อืม อืม
แล้วปาระเบิดใส่ไป one on one กับข้อไฟเกาหลีไฟเละเทะปูชิว
อืม
steal kill มาแล้วพี่โอโลกิได้แต้มทีวันจบสิบห้า
โอ้ชิวบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ นะ แม่โลเกไปเกี่ยวเข้าไฟมาเมื่อกี้จบเลยครับเดทเทรดมาเหมือนกัน
ครับ
เดทเทรดสองคิววงก่อนเลยครับถ้าไปจอดตรงไหนวะนะ
แล้วเจนจีโลกิครับโมงเข้าหาบอกทนไม่ไหวแล้วเว้ยดูลิ้นจริง เหมือนขับรถมาเที่ยวครับ
โอ้
ก่อนหลุดเนินฮะนูนลินจิกหัวโลกิเจนจีจบสิบสี่
ไปสวรรค์อุ้ย
ชุนขับรถพีกออกมาสกาคูณสองฮิปฮิปใส่กันแน่นอนแล้วระดมปาระเบิดจากลองเคจากทางนี้จีโดนนะฮะจังหวะนี้ลินชุนนะน็อกไปแล้วแปะสโมกไว้หน้าตัวเองลองเคลองเคแจกออปชั่นไปต่อแจกไปติดติดกันสองสามลูกไป
โอ้โหต่อเนื่องไว้ ดี เอ็ก จี ครับ ดี เอ็ก จี บอกขอหน่อยแล้วกันเกมนี้ ขอเคลียร์หน่อยครับตรงนี้ครับเทียนบาร์ลู่ๆเลยนะบาร์ระเบิดน็อกใส่หน้ามาตัวเดียวจะได้แล้วมาเอาไฟน็อกเพื่อนน็อกตัวเอง
ลู่ ลู่ ลู่เหลินไปน็อกมาตุลินแล้วน็อกตัวเองแล้วเปิดการเก็บทางหลินชุนออกไปแล้วลู่เหลินก็โดนเฟอร์กัส double kill ไปแล้วเฟอร์กัสเดินมาเดินมาใน smoke หวังจะปิดทั้งหมดฮะแล้วหมิงจือหมิงจืออยู่ใน smoke วิกเก็ตไปน็อกลูของวอตันโปแล้วเคาะมาไอคิวห้าร้อยไม่เกิดสไปโลน็อกไปลูกโดนเก็บจากเกมจากเนลไปเหมือนกันและคิวห้าร้อยได้แต้มจากสไปโลโค้ดมาคงเก็บฮิรูเซน
จบ
killing spree
วอเตอร์บอลจบไปหกไปแล้วตอนนี้ ดี เอ็ก จี ไปต่อได้สิบเอ็ดคิวอะ ดี เอ็กจี
นั่นแหละฮะ killing spree ไปแล้วสำหรับ ดี เอ็ก จี จากเวียดนาม
ทำเล่นไปท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เดทเทของเรานี่ก็รออยู่ครับพวงพวกเขาด้วยนะครับแล้วเมตาเกมมิ่งก็เป็นตัวสกัดกั้น ดี เอ็ก จี ไว้ด้วยเหมือนกันและ ดี เอ ด้วยเหมือนกันฮะตรงนี้
ใช่ครับส่วนเดเทของเราเหลือครบสี่เหมือนกันเอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาลุ้นให้ Daytrade Gaming กินไก่พลิกสถานการณ์กลับขึ้นหน้าแรกกันดีกว่านะครับเฮ้ยแต่ด้านหน้ามีเมตาเกมมิ่งดูลินเปิดน็อกใส่วิกเก็ตไปแล้วแปดสามวิกเก็ตออกจากเกมไปทันทีครับ
อืม เฮ้ย โอ้โหความเฉียบขาดของสไนเปอร์ฮะนุลิน
แล้วต้องเดินเข้าหน้าชนหน้าหน้าชนหน้าเมตาเกมมิ่งกับ Daytrade Gaming จะวัดกันนะครับก่อนที่เราจะรอดหรือเปล่าแล้วเนลจังหวะนี้เคาะโล่งๆใส่ดีเอ เอส เค เอส ลำกล้องคูณหกว่าโนติก้าการระเบิดหน่วงไว้แล้วปาใส่สปาร์กิ้งน็อกไปเพื่อนกลับไปนี่เข้าหน้าใส่สปาร์กิ้งน็อกไปแล้ววานโนติก้าเดินต่อวานโนติก้าเดินต่อแล้วเนลไปน็อกใส่เส้นได้เมตาโดนยิงหน้าโดนยิงหลังแบบนี้เราสบายเดเทเข้าวงได้แล้วเนลเก็บไซเซอร์จากเกมไปเราจะปิดตัวสุดท้ายพี่อาร์ตฮะ
โอ้ย มาจ้วงเบอร์เกอร์ครับขวามือตรงนี้แล้วเรียบร้อยฮะ
โอ้โห
วอลติก้า headshot เก็บสปาร์กิ้งออกจากเกมไป
อ่าพี่ฮะผมหิวมากเลยโทษทีวานโนติก้าเก็บสปาร์กิ้งไปแล้วนะ
นะครับผมวาริก้าครับและเหลือแค่รักนันโยครับที่จะเป็นตัวขวางของเรา
แล็กนาวนินโยมาแล้วสแมัชไปน็อกลองเคเอาแล้วครับแบบนี้เขายิงช่วยเราเขาเดเทขยับเข้ามาได้แน่ๆแล้วดูลองเคน็อกอยู่เฟอร์กัสต้องชุบนะครับแล้วยิงฟอลโล่มาโค้ชมาโคโค้ชมาโคยิงฟอลโล่มาฟอลโล่มาในควันปล่อยไปก่อนเขาอยู่บ้านเห็ดตรงนี้แล้วไฟมาไฟมาแล็กนาวนินโยเรียบร้อยปู่ชิวเก็บแล้วนินโยไปครับเบต้าเกมมิ่งจบอันดับสี่
โอ้ย มาหน่อยวะเฮ้ยแล้วไปน็อกได้ด้วยครับโค้ชมาโคตรงนี้มาไปน็อกลองเคได้เป็นอย่างที่บอกครับดีเอจะเป็นตัวสกัดทางด้าน
อ้าว ดีดีเขาตีกันเองเขาตีกันเองแบบนี้จะเหลือเดเทดกับดีเอที่ต้องวัดกันเดเทดต้องไก่ครับท่านผู้ชม
ใช่ ครับผมดูฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วอยู่บน high ground ท่านผู้ชมเดเทดอยู่บน high ground แล้วดูลินน็อกใส่เฟิร์กันแล้วดูลินซ้ำเฟิร์กันจะเก็บสแมัชไปน็อกไอคิวห้าร้อยเราเข้าแจมทันทีดูลินไปเก็บเราเคสติลคิวมาแล้วเดี๋ยวไปเก็บเปิดน็อกไป
เฮ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชมครับสิบ kill ที่เราคาดหวังไว้กับการเป็นแชมป์ของพวกเขาจะกลับเข้าสู่ top five อีกครั้งหนึ่งตรงนี้และเรียบร้อยฮะวารุติก้าไปเก็บ kill เนลจากเกมมาดิวิชั่นเอ็กจบอันดับสามไปแล้ว
เดเทขึ้นระดับเก้าแล้วท่านผู้ชมครับเอาดิครับใครที่บอกว่าเก้าทีละแต้มฮะมาแล้วฮะ DayTrade Gaming
ขอหน่อยนะตรงนี้แชมป์แชมป์ไปฮะแล้วขอสี่ kill นี้ด้วยเอา
ปู่ชิวเพื่อนเอสอาร์คูณแปดนะนูรินอยู่ไหนฮะนูรินอยู่ไหนแล้วแปดเคาะมาเจ็บเจ็บเลยเจ็บเจ็บเลย
มาว่ะ
ไอ้นั่นกล้องมันแคบไปไหมอะนะฮะแม่เมื่อกี้หน้าใหญ่มากเลย
เฮ้ย คนล่างนี่อย่าบอกนะ ดี เอ ฮะตรงนี้ สู้กับทางด้านของ DayTrade Gaming
ท่านผู้ชม แม่ นูริน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ฮะนูรินแม่ โทษทีฮะโทษที นูริน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ของหลงนะ เฮ้ยแล้วก็ชุบกันกลับขึ้นมาได้นะผู้ชมตอนนี้ ไปไม่เป็นแล้วผมผมบอกเลยว่าผมต้องยอมตรงจุดนี้แฟลต
สามสิบแต้ม
โอเคหรือจีนี่ แฟลต
คือถ้าเกิดเก็บ คิว ดี เอ ได้หมดเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาจะต้องมีทั้งหมดเนี่ยสิบ สิบกว่าแต้มนะสิบสามแต้มนะ
ผมอยากดู winning moment ของแฟนแชมป์มากๆเลย
ก็จะแบบว่า
นูรินนะ
ดีใจกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
อืม
นูริน
ครับ
เอาเอาเก็บไปสักทีได้ไหมทีมงาน แม่อยากจะดูเกมเต็มๆแล้วฮะนูริน
ครับ
เก็บไปก่อนนะฮะเสียสมาธิตรงนี้ นูริน
เดเทครับผมว่า
ครับ
ได้ว่ะผมว่าเดเทได้ว่ะท่านผู้ชม
ได้ไหมไฮกาวนะ
อืมแล้วเนี่ยเออแล้ววงบีบเข้าหาเราอีก
โอ้ยตำแหน่งเราดีกว่าเยอะฮะ
ดี เอ ต้องเข้า
อ่าติ๋มนี่ดีเอติ๋มนี่เอาลูกวงเราด้วยครับพี่อาร์ตครับ หมดนี่คือสิบ สิบสองคิวสิบสามคิวฮะ
สิบสาม แต่ขอให้ได้เก็บทั้งหมดอย่าให้โดนวงแย่งไปฮะ
แล้วนูรินนี่เปิด เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาไม่พักเลยนะผู้ชมนะแล้วเห็นรถยิงงัดไปอีกหนึ่งแล้วแฟดกดค้ำไว้อยู่
ขึ้นมาสัก top ห้า top หกก็ยังดีนะท่านผู้ชมแล้วดูครับ
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะกูสามโก้นูรินกระสุนให้มันมากระสุนให้มันเข้าฮะท่านผู้ชม
เฮ้ย
แล้วยังกดต่อไหมนูริน
บอก
เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาหลอดแล้วมาวานุการน็อกนิทาริวุฒไปแล้วผู้ชิวน็อกเปิดไปวานุการระเบิดน็อกสแปนเขาเหลือคนเดียวเราก็เราจะกินไก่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 
เรียบ เฮ้ย หล่อมหล่อมแล้วฮะแล้วโค้ช
เอาคิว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 
อืมต้องเก็บคิวก่อนนะครับแล้วโค้ชมาโคเนี่ยอยู่ตรงบ้านเหตุครับยังไม่ได้ออกมา บันเทิงเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยจานเฟรมเดเทดนะ
เออ เดี๋ยวเห็นนะจะ
เดเทดนะจานเฟรมนะเฮ้ยแล้วใครเขาคิดดี คนแรก
ได้เนี่ยนี่คือ winning moment ไง
winning moment นะโอ้โหปากเปิกไปหมดแล้วคนแรกแชมป์ของผม
แม่ดูครับ น้องเขาเขย่ากล้องนะตรงนี้
ไอตัวนี้เล่นมาเยอะนะผมว่าเล่นมาเยอะโอ้โหยังไม่หยุดยังไม่หยุด
มา ท่านผู้ชมครับตรงนี้
นี่ไอตัวนี้แย่งซีเดเทหมดแล้ว โคตรโค แม่
แม่เกรงใจคนที่บ้านนะตรงนี้
ครับผมนี่ถ้าแม่เดินมาตบหัวนี่ฮาเลยวารุการเข้ามาคนนี้เรียบร้อยครับแมตช์ปิดไปตัวสุดท้าย
นะดูครับ เรียบร้อยครับ
Daytrade Gaming สิบสาม kill ครับ โอ้โหมันยังไม่หยุด แหมมีมีมาสัมภาษณ์ไหมตัดมาสัมภาษณ์ได้ไหมฮะ
เด เดเดต้องต้อง ต้องนับถือใจเขานะ
เออนับถือใจเขานะทุกผู้ชมนะ
นะครับ
คือนี่น้องๆในช่องแชทในสองมือสามมือก็ไม่ดูเดเทแล้วนะดูไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเมื่อกี้
แย่งซีนแชมป์ จัดจัด โอ้โห
มาแล้วครับทุกผู้ชมครับพวกเขามาช้าแต่มานะฮะเดเทเกมมิ่งมาจากจอร์จโพฮะ
อุ้ย อืม
แล้วมาลำบากด้วยพี่อาร์ต
เออมาลำบาก
โอ้โหแล้วอ้อมมาแบบสวยๆฮะ
เนี่ยเนี่ยมันก็คือเหตุผลหนึ่งที่เราบอกครับคือบางที ทีมไหนเลือกตรงไหนแล้ววงเด้งเข้าหาจุดนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นหนึ่งใน ความโชคดีอะ
ครับ
นะมันทำให้เราปิดเกมได้ <laughs> หรือว่าเราอาจจะได้ความบุญคุ้มครองมาเมื่อกี้นี้
ใช่
นะ
แม่เข้ามาถูกเวลา
เดี๋ยว
เราเลย เดวงวงเด้งกลับมาพอดี
<laughs> ถือว่าน้องๆนี่ <laughs> คุณพระช่วยนะนี่
อันนี้ช่วยของจริงนะไม่ใช่รายการคุณพาช่วยนี่เป็นไง
นี
อย่างเท่ฮะท่านผู้ชม
่ เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราคุยกันมาตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมนะพี่อูนะ
ครับ
ว่า ว่า คือเขาต้องมาเกมนี้แล้วสำหรับ Daytrade Gaming คือถ้าไม่มาเกมนี้พวกนี้เหนื่อยมาก
ไม่แล้วมาตอนนี้มันถูกจังหวะมากครับคราวนี้แหละฮะผมบอกเลยว่าบันเทิงเรืองไส้แล้วพรุ่งนี้
กำลังใจนะ
จริง
นะ
แล้วคือ